รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการรู้ไว้ใช่ว่า วันนี้เราจะมาเตรียมพร้อมเข้าสู่โควิดเป็นโรคประจำถิ่นกันครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปชมกันได้เลยครับ เกณฑ์การพิจารณาโควิดเป็นโรคประจำถิ่น 1. มีผู้ป่วยรายใหม่ไม่เกิน 10,000 คนต่อวัน 2. อัตราป่วยตายน้อยกว่าร้อยละ 0.1 3. ผู้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลน้อยกว่าร้อยละ 10 4. กลุ่มเสี่ยงผู้ป่วยรุนแรงได้รับวัคซีนอย่างน้อย 2 โดสมากกว่าร้อยละ 80 โดยมี 4 ส่วนเตรียมพร้อมเมื่อโควิดเป็นโรคประจำถิ่น 1. ประชาชนยึดหลัก 2U คือ Universal Prevention และ Universal Vaccination 2. สถานประกอบการยึดมาตรการโควิด Free Setting 3. กระทรวงสาธารณสุขยึด 3 พอ คือเตียงพอ ยาวัคซีนเพียงพอ บุคลากรทางการแพทย์เพียงพอ 4. โรงพยาบาลปรับหอผู้ป่วยโควิดเป็นหอผู้ป่วยโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจทั่วไป สามารถถอดหน้ากากได้แต่ต้องปลอดภัย คือถอดได้กรณีอยู่คนเดียว อยู่ในที่โล่งแจ้ง อยู่ในอาคารระบายอากาศได้ดี เว้นระยะห่างได้ ถอดในกิจกรรมที่จำเป็นต้องถอด เช่น ออกกำลังกาย รับประทานอาหาร ถ่ายทำภาพยนตร์ ส่วนกลุ่มที่ควรใส่คือ กลุ่มเสี่ยง 608 ผู้ที่ฉีดวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์ ผู้ติดเชื้อ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ผู้ที่มีหน้าที่ให้บริการหรือใกล้ชิดผู้อื่น อยู่ในสถานที่แออัด ร่วมกิจกรรมกับคนจำนวนมาก ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ